สูตรบำรุงผิวนะคะสำหรับผิวแห้ง
ใช้ด้วยนะคะเพื่อน ก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ทำเองใช้เอง แต่ว่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ดาจะพาเพื่อนๆมาทำครีมบำรุงผิวเพื่อกระชับผิวพรรณและก็เพิ่มความชุ่มชื้น ความมีน้ำมีนวลให้กับผิวของเรานะคะ โดยเราจะใช้วิตามินอ ีค่ะ แล้วก็น้ำมันจากตำแยฝรั่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็มี ตัวนี้ดาไม่ใช้นะคะ แล้วก็มีวัสลีนนะคะ เพื่อนๆจ๋า มีเนื้อฟักทอง ดาจะต้มและบดละเอียดนะคะแล้วเราก็มาเตรียมภาชนะที่จะใส่ด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า เรามาเริ่มมือทำด้วยกันเลยค่ะ ฟักทองไม่ต้องใช้มากนะคะ เพราะว่าเราทำไม่มาก ได้ใช้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าหลังเราปั่นฟักทองเสร็จแล้วเราก็ไปต้มให้สุกนะคะ เพื่อนๆจ๋า เอาไปต้มกันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ต้ม ฟักทองให้ละเอียดนะคะ ให้สุกแล้วก็ จะเห็นความละเอียดนะคะ แล้วเราไปกรองอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋า แค่ค่ะเพื่อนๆ แล้วกรองเอาแต่เนื้อฟักทองนะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า ได้เอาน้ำมันไปใส่ไมโครเวฟสองนาทีนะคะ แล้วเราเพิ่มวัสลีนลงไปนะคะ วัสลีน ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆจ๋าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ในตำแยฝรั่งน้ำมันตำแยฝรั่งนะคะ คนให้ละลายค่ะ เมื่อละลายดีแล้วเราเทลงไปผสมผสมเนื้อฟักทอง ได้จะเพิ่มเนื้อฟักทองลงไปอีกสองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆจ๋า คนให้เข้ากันนะคะ หยดวิตามินอ ีลงไปค่ะเพื่อนๆจ๋า วิตามินอ ีนี่ใช้ ห้าหยดนะคะ โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้าจะให้ดีเอาไปปั่นได้ เอาไปปั่นก็ไปปั่นได้นะคะ แต่ว่าสำหรับดาคนให้เข้ากันก็พอแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราไปใส่ภาชนะบรรจุเลยนะคะ กระปุกนี้จ้ะที่ดาเตรียมไว้ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ครีมฟักทองค่ะ บำรุงผิวหน้า เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าให้สุขภาพผิวที่ดีนะคะ เราเพิ่มวิตามินอ ีลงไปด้วย แล้วก็น้ำมันจากตำแยฝรั่ง จะทำให้ผิวพรรณสวยงามแล้วก็ อ่อนกว่าวัยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวดาเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาใช้ด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า หลังจากที่พาทำครีมเรียบร้อยแล้วดาก็ไปล้างหน้ามานะคะเพื่อนๆจ๋า หน้ายังเปียกอยู่เลยค่ะ ซับหน้าให้แห้งนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ แล้วเราก็ทาครีมที่ นี่คือครีมฟักทองที่ดาทำนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทาด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ครีมไม่ต้องทาเยอะนะคะเพื่อน จะทาเช้าทาเย็นก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าดาก็ต้องขอออกตัวนะคะ ดาไม่ใช่ professional แต่ว่าที่ดาทำที่ดาสอนดาทำคือดาทำแล้วดาใช้เองค่ะเพื่อนๆจ๋า คือทำแล้วใช้เอง แต่ว่าดาก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ทดลองที่แขนก่อนนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะมาใส่หน้าใช้ ใต้ท้องแขนก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใส่หน้า แล้วก็ทาตามลำคอด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า โดยเฉพาะผู้หญิงที่สูงวัยอย่างเรา คุณทาบริเวณลำคอด้วยค่ะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังของเรา แล้วก็ ฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ ขัดผิวเซลล์ผิวที่แห้งเสียไป แล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ผิวใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋า ได้จะใช้อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ทำเองใช้เอง แต่ว่าก็แนะนำอย่างเพื่อนๆ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้ารู้ว่าตัวเองผิวแพ้ง่ายก็ควรจะระวังในการใช้สำหรับดาเองใช้มานานแล้วก็เลยอยากจะมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ หากใครอยากจะทดลองทำก็ทดลองดูนะคะ แต่ว่าถ้าได้ผลยังไงก็บอกด้วยนะคะ แล้วก็ทดลองที่แขนก่อนนะคะ เพื่อความแน่ใจว่าจะไม่แพ้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ดาขอจบลงแค่นี้ ก็หวังว่าจะให้ข้อมูลให้ความรู้กับเพื่อนๆได้มั่งไม่มากก็น้อยนะคะ โอเคค่ะ ดาขอจบคลิปนี้เท่านี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับทุกคนที่รับชม สวัสดีค่ะ